สวัสดีแล้วกันนะครับ ตัวนี้เราจะมารีวิวแล้วกันนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าคั่วไปแล้วหนึ่งครั้ง ตอนแรกที่รีวิวไปครั้งแรกก็คือ <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับ ขอโทษด้วยตอน unbox เพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลย ก็กำลังตื่นเต้นอยู่แล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับสเปคของมัน เพราะว่าผมกำลัง มุ่นอยู่กับการว่าเราจะคั่วตัวนี้ยังไงนะวันนี้ก็จะมาดูสเปคของตัว M2 ตัวนี้ก็เป็นตัว Pro แล้วกัน เพราะว่าใช้ต่อกับ Artisan ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะไม่มีจอนะ ปกติเขาจะมีรุ่นธรรมดา รุ่นเล็กสุดที่มีจอแท็บเล็ตแล้วก็มีโปรแกรมของเขาเองเข้ามาให้ด้วยนะ แล้วก็สามารถต่อบลูทูธได้บลูทูธเข้าแท็บเล็ตแล้วก็ลง Artisan ได้ก็จะเป็นแบบ Dual System นะครับ ตัวนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาท เนาะมันจะมีรุ่นเล็กสุดก็คือรุ่น M1 รุ่น M1 ก็คือตัวนี้จะ by capacity ตัว M1 ก็จะคั่วได้ประมาณ 200 กรัม ตามที่เขาเคลมนะ ตัว M2 จะอยู่ที่ประมาณ 400 กรัม ตัว M6 จะอยู่ประมาณ 700 แล้วก็ตัว M10 จะอยู่ที่ 1.2 หน้าตาจะเหมือนกันหมดเลย ระหว่างตั้งแต่ตัว M2 ถึง M10 ขึ้นไป แต่ว่าตัว M1 เนี่ยจะเป็นตัวสี่เหลี่ยม ก็เดี๋ยวคนอื่นเรารีวิวไปดูที่อื่นได้นะฮะ ตัวนี้ไม่มีจริงๆ เพราะว่าเป็นคนที่ซื้อมานะ เราก็จะมารีวิวกันแบบบ้านๆเลย ถ้าชอบก็เปิดดู ที่จริงสีที่ต่างประเทศเขามีเยอะกว่านี้ แต่ว่าที่ไทยก็จะนำเข้ามาแต่สีดำครับ อันนี้ capacity ต่ำสุดนะ ในเว็บของอเมริกาเขาเคลมอยู่ที่ 50 ถึง 40 กรัม ที่ต้องบอกว่าเว็บอเมริกาเพราะเขาไม่ใช่คนผลิต แต่เขาเป็นอาจจะเป็น co-founder อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขา recommend อยู่ที่ 150 กรัมนะ ตอนที่เปิดมาตัวเนี้ยไม่มี manual มาให้ ที่ทางไทยที่เขาอันเนี้ยมา แต่ว่าเขาส่งตัว setting ตัวอะไรตามมาให้ ซึ่งเราก็สามารถโหลด setting ได้ที่ Kaleido Roaster เติม s นะฮะ .com มันจะมีตัวไม่เติม s ด้วย ตัวนั้นก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าปิดไปแล้วหรือยัง แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถ adjust heat ผ่านตัว carbon fiber ได้ นะครับ แล้วก็มี real time feedback ใน Artisan แล้วก็ในแท็บเล็ตด้วย ในแท็บเล็ตที่เขาแถมมาที่เป็นรุ่นแท็บเล็ตนะ แล้วก็ต่ออันนี้ต่อ USB ผมใช้การต่อ USB ในการเชื่อมต่อตัวนี้นะฮะ แล้วก็ Temp Control Monitor ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ Auto PID เนาะ แล้วก็ Chaff Collection ก็คือตัวนี้ ก็จะเก็บไอตัว chaff ของกาแฟเวลาคั่ว ก็แนะนำว่าให้เอาไปทิ้งทุกครั้งนั่นแหละ ไม่ต้องคั่ว2-3ครั้งแล้วไปทิ้งครั้งหนึ่งหรอกว่าเคยไหม้ละคั่วครั้งหนึ่งก็ไหม้ละเพราะว่าคั่วทั้ง300กรัมนะ แล้วก็ ตัวนี้สามารถ Record Save แล้วก็แชร์ Roasting Curve ได้นะครับ เป็นระบบ automatic แล้วก็สามารถ manual ได้ สเปคคร่าวๆก็อยู่ที่ 800 วัตต์นะ ตัวนี้ใช้ไฟอยู่ที่ 800 วัตต์ net weight ก็อยู่ที่ประมาณ 12 กิโลกรัมเฉพาะตัวนี้ มีตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีก ก็จะนับเข้าไปอีก ครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่า setup โปรแกรมเริ่มต้นในการคั่วทำยังไงบ้าง ครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอของตัว Roaster Artisan เนาะที่เราเปิดขึ้นมาแล้ว ที่จริงเขา recommend ให้ใช้ตัวต่ำกว่านี้ผมดันไปอัปเดต แต่มันก็ตอนนี้ยังสามารถใช้ได้ แต่ก็ไม่เสถียรเท่าไหร่อันนี้เป็นหน้าจอของ MacBook นะครับ เปิดมาก็จะเจอหน้าจอไม่ควรเจอหน้าจอนี้นะ ที่จริงเราต้องมากด Help ตัวนี้แล้วก็ทำการโหลด setting อันนี้ผมโหลด recent setting ก็คือผมเคยโหลดไว้แล้ว แต่ว่าที่จริง ต้องไปโหลดข้างนอก ก็คือในจุดที่เราเซฟไว้นะครับ เข้าไปที่ Artisan นะฮะ อันนี้ผมเซฟไว้ที่ Setup เนาะ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นตัวนี้ ที่จริงพอกดเข้ามา มันก็เหมือนกัน มันก็จะเป็นหน้าจอเหมือนกัน วิธีการเข้าโปรแกรมก็คือเข้าโปรแกรม Artisan ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ มาที่ Help นะครับ แล้วก็โหลด Setting ตัวนี้ที่จริงตัวนี้มันโหลดไว้แล้ว เดี๋ยวโหลดอีกทีก็ได้ แล้วเวลาโหลดเสร็จนะฮะ มันก็จะมีตัว heater ขึ้นตรงเนี้ย heater ก็คือสั่งความแรงความร้อนได้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ที่จริงสั่งเป็น ตัวเลขได้นะ ตัวเลขก็คือตรงนี้ได้เหมือนกัน ทีละหนึ่งได้ แล้วก็เนี้ยก็จะเป็น damper ดูดความ ดูด exhaust นะฮะ อากาศ exhaust ออกเป็นเปอร์เซ็นต์ของ damper แล้วตอนนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของ drum นะครับ แล้วก็ PID on off ก็คือ auto control เราต้องมีกราฟให้เขาก่อนนะ แล้วก็ cooling on off เนี่ย ที่จริงกดก็ได้ไม่กดก็ได้ เดี๋ยวตอนที่ มันdrop นะ ถ้าเราคลิก drop อ่ะมันจะออกไปเองอยู่แล้ว แล้วก็มาที่ port นะครับ มาที่ port แล้วก็มาที่ USB series เนาะ แล้วก็กดโอเค อันนี้น่าจะขึ้นแหละ นี่ค้างหรือไง <laughs> หรือไม่กด ไม่ได้กดอ๋อโอเค on นะ ขึ้นไหม อ่ะ ขึ้นแล้ว ก็จะได้ temp ประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็จะเริ่มสั่งการได้แล้ว ก็ทดสอบในการหมุน drum ก่อน หลังจากนั้นก็ผมก็จะ turn heater ไป100นะ จะเลื่อน turn heater ไปที่100นะครับ ก็ดู temp ว่า temp มันขึ้นหรือเปล่า ความจริงยกไปได้ไหม อาจจะไม่มุมเดิมนะ ก็จะเห็น มันเป็นสีขึ้น มันเริ่มแดงขึ้น นี่ก็เป็นการทำงาน เครื่องก็จะเงียบประมาณนี้เลย โอเค ตัว drop ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ระหว่างรอเนี่ย ระหว่างรอ temp ขึ้นไปที่ประมาณ 180เดี๋ยวเราเอาไว้ที่ 140 ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตัดการทำงานนะ อันนี้ไม่รู้ว่า มันจริงไหมนะครับ ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่า 180 แล้วมันเป็นยังไง แต่เดี๋ยวถึง temp ถึง 140 เดี๋ยวมันเตือน เราอีกทีเราก็มาชั่งกาแฟ ก่อนนะครับ วันนี้ก็จะคั่วเป็น ภูชี้ฟ้านะครับ ตัว ภูชี้ฟ้า อาราบิก้านะ เดี๋ยว จะชนกล้องไหมวะเนี่ย มาดูนะครับ นี่ก็คือเมล็ดภูชี้ฟ้าเนาะที่ผมได้มาเป็น anaerobic process เดี๋ยววันนี้เราจะคั่ว 400 กรัมเลย เพราะต้อง เอาไปแจกพี่ๆเพื่อนๆอีกเยอะแยะ แล้วก็วางขายด้วย วางขายวันแรก เพราะว่าได้ทำการคั่วไป 2-3 รอบ เพื่อทำการ cupping เรียบร้อยมาแล้ว โอเคนะครับ วัดที่ bean temp เนาะ ตัวที่เสียงดังเตือนแล้วเราก็จะไป drop กันที่ 180 แล้วก็เพิ่มมันนี้ขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งไปเองของเขา ตอนนี้ค่อนข้างวิ่งเร็วเลย อ๋อ อันนี้ ตอนนี้ temp ถึง 180 แล้ว เดี๋ยว บังซะด้วย เดี๋ยวเราจะทำการ drop ละ ก็จะค่อยๆ drop ลงไปนะ ตัวนี้ เพราะว่า ไม่สามารถ drop ได้ทีเดียว โอเค คลิก start นะครับ แล้วก็คลิกชาร์จ ตอนนี้ทุกอย่างทำการชาร์จเข้าไปแล้ว ก็จะสังเกตเห็นว่า temp เนี่ยมันจะ drop ลงมานิดนึง เดี๋ยวตรงเนี้ยเราไม่ใช่จะไม่ให้ดูอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะปิดแล้วมันจะใช้เวลานานนิดนึง แล้วผมก็ต้องโฟกัสนิดนึงนะครับ พอดีไม่ค่อยได้นี่ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้คั่วตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ย ก็ทักมาได้ ก็ทักมาคุยกันได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวโฟกัสก่อนแป๊บนึง โอเคครับ อธิบายเพิ่มเติม นิดนึงเนาะ ก็ตัวนี้จะมี dry end นะครับ ก็เป็นเฟสที่ เมล็ด อ้าว เฮ้ย ตอนนี้ก็คือตัวที่คั่วเสร็จแล้วนะฮะ ก็ทำการ เปิดดำ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับ เป็น cooling จะได้ยินเสียงแฟนแบบเสียงดังมาก <laughs> เสร็จแล้วผมก็ จะ save กราฟนะครับ ตัวนี้ automatic เลยนะ ถ้ากด drop ที่เครื่องเขาก็เรามาเปิดตัวนี้เอง นะครับ แล้วก็ นั่นแหละทำการ drop ลงไป แล้วก็เปิด ตัวนี้ จับลงมาแล้ว แล้วตัวนี้ก็เอาไว้ดู ตัวเมล็ดสีของเมล็ดในขั้นตอนการคั่วได้ อันนี้ผมปิดไว้ก่อน เดี๋ยวลืม เวลาชาร์จรอบหน้า เดี๋ยวก็ทำการคนไปนะ เพราะว่าอันนี้เมล็ดร้อนมาก การเปลี่ยนคั่วไป400 กรัม อันนี้ดูก็จะแน่นๆหน่อยแต่ว่ากำลังการผลิตก็ดีเลยทีเดียว นะครับนี่ก็จะเป็นคั่วอ่อนนะ โอเคครับสวัสดีครับก็กลับมาอีกรอบนะ รอบเมื่อกี้ไฟดับนะฮะ <laughs> เกิดการช็อกนิดนึง นะครับเดี๋ยวเขาจะใส่เข้าไปที่ด้านบนตัวนี้ โอเค อันนี้ต้องใช้สมาธิเดี๋ยว <laughs> ขอปิดจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้สมาธิละ นี่ก็คือ180 กรัมเดี๋ยวรอแป๊บ นี่ในระหว่างที่รอเทมนะเดี๋ยวไปที่180เดี๋ยวชั่งน้ำหนักรอบนี้ก็คั่วอีก นิดนึง <laughs> นี่ ผลงานชาวเขาของเรากำลังร่อนแล้วก็เช็คด้วยมือ มีเศษหินเศษดินอะไรเอาออกให้หมด พามาดู เป็นไงมีผึ้งเต็มเลยน้ำหวานอันนี้คือดอกกาแฟนะครับ นี่คือดอกไม้กาแฟนะ นี่คือต้นกาแฟนะอยู่ที่บ้านผมเอง ปลูกนิดนึงปลูกเล่นๆปลูกพอได้ เล่นกับเขา จะต้องรดน้ำบ่อยๆแล้วช่วงนี้ ปุ๋ยเปยต้องมา เดี๋ยวผึ้งเต็มเลย